สักสองเพลงเนาะ แล้วก็ ก็เลือกเพลงนี้มานะครับเพราะว่าคิดว่าใน สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เนี่ยเราก็ ก็อยากให้ทุกคน รักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับสามัคคีกันก็เลยเลือกเพลงนี้มาร้องฮะ เพลงอะไรฮะพี่นัทฮะ นิรันดร์ นิรันดร์นิรันดร์นิรันดร์ดู รักกันตรงไหน อ่ะอ่ะอ่ะไปยังไงฮะ ขอเสียงปรบมือให้พี่โอ๊ตหน่อยครับ อ่ะมีอะไรอีกไหมเฮ้ ออกสู่เส้นทางใหม่ อยู่บนโลกใบใหญ่ ก้าวเดินที่ต้องไป ไกลแสนไกล บทเรียนที่เลยผ่าน อาจเติมด้วยน้ำตา และอาจต้องใช้เวลา เพื่อลืมมัน วันและคืน มันจะดีหรือร้าย เพียงได้มอง ว่ามีคนที่อยู่ไม่ไกล ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ปลายทางจะเป็นเช่นไร ล้มลงและจะยืนขึ้นได้หรือไม่แค่มีเธอและฉันไม่เป็นไร บรรยากาศจะร้อนแรงหรือเหน็บหนาวเท่าไร ฟ้อนนั้นโลกเลือนหยดน้ำตาหรือไม่แค่มีกันและกัน วันและคืน มันจะดีหรือร้าย เพียงได้มอง ว่ามีคนที่อยู่ไม่ไกล ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ปลายทางจะเป็นเช่นไร ล้มลงและจะยืนขึ้นได้หรือไม่แค่มีเธอและฉันไม่เป็นไร บรรยากาศจะร้อนแรงหรือเหน็บหนาวเท่าไร ขอนานโลกเลือนหยดน้ำตาหรือไม่แค่มีกันและกัน ตลอดไป อ่า เรียบร้อยฮะ โอเคครับก็ เพลงต่อไป ที่จะร้องเนี่ยอยากอยากได้ ได้ ใครสักคนหนึ่งนะฮะขึ้นมาร้องกับเราด้วยก็ ก็ ใครจะ จะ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 ขึ้นมาร้องกับเราก็ เริ่มเริ่มประมูลที่ ให้พี่ณัฐร้องเหรอฮะ เห็นไหมเนี่ยเห็นเห็นมันขยิบตาไหมเนี่ย ตอน อยาก อ๋อโอเคก็แล้วเรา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 ยังไงฮะเรามีเกณฑ์เกณฑ์การให้ขึ้นมาลองยังไงเอ่ย แล้วคือ จะร้องเพลงนิรันดร์ อ๋อ อะไรนะฮะแล้วแต่เรา แล้วแต่เราใช่ไหมครับก็ ร้องเพลงเบาๆดีกว่านะนะ มาทุกคนจะได้ ลองไปได้ลองลองไปด้วยกันได้นะครับมาเชิญเชิญเลยฮะ ตรงกลางเลยครับ ได้ได้ ขอชื่อชื่ออะไรครับ ชื่อน้องพลอยนะฮะ
อยากขึ้นไปเล่นกีตาร์ไหมฮะ อะไรไม่รู้เรื่อง อะไรวะ ที่ร้องเพลงกีตาร์
เอาตัวใครตัวมันอ่ะทำอะไรทำเลยอ่ะ โอเคนะครับ เอาเลยครับ ใจ หนึ่งใจ เธอต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย เพีย
เธอนั้น ใส่ใจกัน เบาเบา พอให้สองเรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ เธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ เธอกับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สายไป ให้เวลากับใจ ได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ ถ้าลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ รักกันเบาๆ บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจ ถ้าลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆคิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันไฟังขอเธอแค่เพียงเท่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องพลอยมาก ขอให้มีความสุขความเจริญบ้านน้ำท่วมไหมฮะ ดีแล้วครับ
เยี่ยม